PR9 เพื่อร่วมทางแห่งความฝัน PR9 เราจะเดินไปด้วยกัน PR9 เราจะมีวันนั้น We can
นี่คือปณิธานนะปณิธานของท่านดร.เสกสรร ที่อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพดีและก็มีรายได้ด้วยเรามีผู้ที่ใช้จริงทานจริงนะฮะจะมาแชร์ประสบการณ์จากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ PR9 จริงแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวไปฟังครับเขาจะมาบอกเล่านะครับต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่เชื่อเลยว่าเขาป่วยเป็นโรคนี้โรคนั้นแล้วก็กินยากันอยู่นะครับ พร้อมไหมครับต้อนรับกับผู้ใช้ยาจริงจะมาแชร์ประสบการณ์คุณ มณีเนียมูสิก
เจ้าชู้เจ้าชู้ตรงไหนดูกับตาพะวง คิดว่าน้องไล่ใจคงใครไล่คนที่เอามาจากไหน น้องไม่ได้เจ้าชู้อยากให้พี่รับรู้ว่ามาไกล หน้าตาซื่อๆใครๆจะเอาอะไรมาเจ้าชู้
จากการทำงานหนัก ดิฉันก็ได้กลายเป็นผู้ป่วยศูนย์รวมโรค ดิฉันเป็นภูมิแพ้ เป็นความดัน เป็นไขมัน เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังแล้วก็มีกรวยไตรั่ว แล้วก็เป็นโรคหัวใจ ขอบคุณบริษัท ขอบคุณผู้บริหาร ขอบคุณผู้นำทุกๆกำลังใจ ขอบคุณ downline ขอบคุณ sideline ทุกท่านค่ะที่อยู่ในห้องนี้ท่านเป็นผู้โชคดี จะมีสุขภาพดี เหมือนกับดิฉันในวันนี้
เสียงปรบมือให้การต้อนรับกับ คุณวิจิตร ธรณี
ไปเที่ยวทะเล ลงทะเลกันดูปะการังน้องจะพาพี่ไป ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพานสืบสานประเพณีไปขอพรให้ไทยสุขใจวัดเจดีย์คอยฟัง
ฉันทำงานธุรกิจส่วนตัว ฉันจำหน่ายยาจีนสมุนไพรของพีนาย100%ค่ะ มั่นใจศรัทธา ยาของ บริษัทของพีนาย สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
PR9 เพื่อร่วมทางแห่งความฝัน PR9 เราจะเดินไปด้วยกัน PR9 เราจะมีวันนั้น
เรายังมีผู้แชร์ประสบการณ์อีกหนึ่งท่าน รับเสียงปรบมือให้การต้อนรับกับผู้ใช้ยาจริงนะครับ ก็คือพี่ จำเรียงหงสุข ขอเรียนเชิญครับ
ก็ประสบอุบัติเหตุนะคะ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาวิ่งตัดหน้าหมอบอกว่าต้องใช้เวลาประมาณ3 เดือนว่า ถึงจะหายเป็นปกติ พอหลังจากนั้นกินยาทิพย์ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแหละคือตอบโจได้
นี่ก็คือผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ PR9 จริง แล้วเห็นผลจริง
อีกกี่ครั้ง ที่ต้องทน และอีกกี่หนที่ต้องเรียนรู้ความเป็นไป ว่าชีวิต ไม่ง่ายได้ หากจะฝันให้ไกล
ทานไปแล้วก่อเกิดรายได้ แล้วมันก่อเกิดยังไง เราไปซื้อมันมีแต่เสียเงินใช่ไหมมีแต่จ่ายเงินใช่ไหมไปซื้อของบิ๊กซีโลตัสเราจ่ายอย่างเดียวไม่มีรายได้เกิดเลยใช่ไหมแต่ที่ PR9 แห่งนี้นะครับ ซื้อผลิตภัณฑ์ของ PR9 ใช้ผลิตภัณฑ์ของ PR9 รายได้เกิดจริงๆครับ เกิดจริงๆพร้อมไปพบกับพิธีกรท่านนี้ยังครับ พร้อมแล้วเสียงปรบมือให้การต้อนรับกับว่าที่ร้อยตรีหญิงอมรรัตน์ไกลสิทธิ์
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ MC คนเก่งของเราด้วยค่ะ
ตอนนี้คุณก็พร้อมสำหรับการสร้างแผนรายได้ไร้ขีดจำกัด 5 ช่องทาง นี่คือระบบธุรกิจที่จะสามารถสร้างเครื่องผลิตเงินให้กับคุณก่อเกิดรายได้แบบ Passive Income เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเครือข่ายผู้บริโภคที่คุณได้สร้างไว้
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ CEO ของบริษัท PR9 ด้วยนะคะ วันนี้มีท่านใหม่เยอะนะคะ
พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเสียงปรบมือครับดัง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 ให้กับ ไดมอนด์สุรสิทธิ์วิชัยดิษฐ์
ได้สัมภาษณ์ผู้หญิงคนนี้โอ้ยเป็นไมเกรน โอ้ยปวดเป็นไมเกรนนะครับคือปวดหัวนะครับก้มเงยก้มเงยเก็บย่างแล้วเขาปวดหัวท่านเชื่อไหมครับเขากินกาแฟไปกลองเดียว กินกาแฟไปกลองเดียวอาการปวดหัวมันหาย ผมเป็นคนสัมภาษณ์เขาบอกปวดมาเป็น2-3 ปีแต่กินกาแฟแล้วมันหายเฮ้ยกาแฟมันดีป่ะนี่เหรอ กาแฟมันดีขนาดนี้ครับผมใจเปิดเลยเฮ้ยถ้าสินค้าดีแบบนี้ ไปต่อได้นะครับก็วิ่งเข้าสาขาเริ่มวิ่งเข้าสาขาไปศึกษาว่าสินค้ามันมีอะไรบ้างพอดูแล้วเมื่อที่ท่านได้ชมไปก่อนหน้านี้ สินค้ามีเยอะไหมครับ โอกาสที่จะทำตลาดเยอะไหมครับ นี่คือแนวทางผมก็เลยเปิดใจครับเปิดใจที่จะตัดสินใจว่า สินค้า PR9 เป็นอย่างไรแล้วดีแบบไหนทุกท่านครับเพราะมิฉะนั้นวันนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านได้ชมและผู้ที่ใช้สินค้าจริงนะครับ
เปิดเลยครับคุณวชิรศักดิ์เรืองฉายศิลป์อีกครั้งครับผม
ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือล่องทะเลกันดูปะการังน้องจะพาพี่ไปเมืองตอนนั้นทุกวันเรามานั่งชมจันทร์
บางท่านสงสัยครับว่า เอ๊ะ วันนี้ PR9 คืออะไร ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า PR9 เราคือบริษัทที่ก่อตั้งโดยท่านประธานดร.เสกสรรธีรวานิชนะครับและวันนี้ผมอยากจะบอกทุกท่านว่านี่คือบริษัทที่ต้องบอกว่าเรามีแต่เรื่องสุขภาพให้ แล้วแถมมีรายได้ด้วย PR9 ของเราวันนี้เราก้าวไปไกลกว่าบริษัทธรรมดา เพราะเรามีจุดเด่นคือเรามีโรงงานเป็นของตัวเอง โรงงานที่ผลิตเป็นของเราเอง 100% วันนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตคืนไมค์ให้กับ MC สุดหล่อของเราขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ
ไปเที่ยวทะเล
นั่งเรือล่องทะเล
ล่องทะเล
ผู้โชคดีได้แก่คุณ ท่านที่โชคดี คุณ เจริญเพลิน
ร่วมกันเดินทางสร้างคุณภาพชีวิตใหม่ สุดแรงใจ like family Have a good plan Have a new life เติบโตไปพร้อมกันกับ PR9 Become.